สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงซูจินนะครับอดีตสมาชิกจาก (G)I-DLE ซึ่งในก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวลือออกมาว่าซูจินนั้นเนี่ยเธอจะได้มีการเซ็นสัญญากับค่าย Big Planet Made นะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นตัวแทนจาก Big Planet Made ได้มีการออกมาพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่หลายๆคนลุ้นกันนะครับหลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าทางค่าย Big Planet Made นะครับซึ่งในค่ายก็มีศิลปินชื่อดังมากมายเลยนะครับอย่าง BBG ลีมูจินโซยูเป็นต้นนะครับที่เป็นศิลปินในการดูแลในค่ายสังกัด Big Planet Made ซึ่งข่าวลือที่หลายๆคนนั้นเนี่ยพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวลือที่ซูจินอดีตสมาชิกจาก (G)I-DLE จะได้เข้าร่วมแล้วก็เซ็นสัญญากันกับค่าย Big Planet Made ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยนะครับหลังจากที่มีข่าวลือนี้หลุดออกมาว่าทาง Big Planet Made นั้นจะได้มีการขยายฐานศิลปินเพิ่มขึ้นจะมีการรับศิลปินเข้ามาในค่ายมากยิ่งขึ้นและซูจินนั้นก็เป็นหนึ่งในศิลปินใหม่ที่จะทำการเซ็นสัญญากับค่าย Big Planet Made แต่ว่าในตอนนี้นั้นนะครับตัวแทนจากทางค่ายนั้นก็ได้มีการออกมาพูดถึงแล้วก็ปฏิเสธไปแล้วสำหรับข่าวลือที่เกิดขึ้นนี้โดยทาง Big Planet Made นั้นก็ได้บอกเอาไว้ว่ารายงานหรือว่าข่าวลือที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้นั้นเป็นข่าวเท็จนะครับไม่ได้มีความจริงและทางค่ายนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการพบกับซูจินเป็นการส่วนตัวรวมไปถึงยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเนี่ยเกิดขึ้นเลยระหว่างทางค่ายแล้วก็ซูจินนะครับหลังจากที่ทางค่าย Big Planet Made นั้นออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับข่าวลือนี้นะครับแฟนๆที่ติดตามการเดบิวต์ครั้งใหม่ของซูจินเนี่ยก็รู้สึกเสียใจไปไม่น้อยเลยนะครับหลายๆคนในตอนแรกนั้นเนี่ยดีใจมากๆในข่าวลือครั้งนี้อยากให้ซูจินนั้นกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งกลับมามีชื่อเสียงแล้วก็กลับมาทำงานที่ตัวเองนั้นรักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลบคำสบประมาทลบอคติต่างๆแล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองนะครับแต่ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยข่าวลือนั้นก็ไม่ได้เป็นความจริงนะครับซูจินนั้นกับทางค่าย Big Planet Made ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาใดๆเกิดขึ้นเลยแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่แน่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือว่าเป็นศิลปินใน Big Planet Made ซูจินอาจจะกำลังพูดคุยหรือว่าออกไปพบเจอกับค่ายใหม่ๆอยู่ก็ได้ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีเรื่องราวจะมีข่าวดีอะไรเกี่ยวกับซูจินออกมาอีกหรือเปล่ารวมไปถึงหลังจากนี้นะครับซูจินนั้นจะได้กลับเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็จะได้เดบิวต์อีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ยก็ต้องมารอติดตามแล้วก็มารอลุ้นเป็นกำลังใจให้กับซูจินกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของซูจินเนี่ยอย่าลืมมาติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆของซูจินกันได้ที่ช่องOMK KPOP รวมไปถึงใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข่าวคราวเกี่ยวกับซูจินเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันและก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไว้ด้วยนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดย THE DOCTOR ไฮยา Alpha Arbutin Body Serum สินค้าโดยผู้เชี่ยวชาญด้านชะลอวัยที่อุดมไปด้วยไฮยาลูรอนถึง 8 โมเลกุลให้ผิวที่ชุ่มฉ่ำสม่ำเสมอเนียนใสชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านผิวดูมีออร่าพร้อมลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำจากวิตามิน B3 5% และอัลฟาอาร์บูตินโปรโมชั่นพิเศษ 2 ชิ้นส่งฟรีถ้าหากทุกคนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยที่ทาง LINE ID 773padjr อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ หรือว่าจะสแกนไปที่ QR code ได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่สะดวก search หา หรือว่าไม่สะดวกสแกน QR code นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปที่ description ของคลิปเราได้เลยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เรานั้นลงคลิปใหม่ๆ จะได้เข้ามาฟังเข้ามาเม้ามอยกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อันยอง